สวัสดีครับ ผมอยู่ที่สะพานแดง พันท้าย ดูน้ำแห้ง มีแต่นกลงกินปลา นกเต็มเลย ปูก็มี ปูก็เต็มเลย มีพวกนกนางนวล ลง ข้างล่างเต็มเลย แต่ไม่ไหวช่วงนี้อากาศร้อน อากาศร้อนมาก ดูดิ บินเต็มเลย เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวพาไปให้หัวอาหารนก หัวอาหารนกอยู่นู้น เขาให้หัวอาหารอยู่ตรงนู้น บินอยู่นี่ สารพัดนกไง นกนางนวลอยู่นู้น อยู่บนสะพาน เดี๋ยวพาเดินไปดู ฝั่งโน้น เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไปดู ตรงโน้นมีวัดกลางน้ำเลย ไกลๆตรงโน้น มีวัดกลางน้ำอยู่ เต็มเลย มีแต่นก เย็นๆมาเดินน่าจะไม่ค่อยร้อนกลางวันไม่ไหวร้อน สะพานแดง ท้าย ว่อนเลยนก นกลงเล่นน้ำ ข้างล่างมีแต่นกนะ เต็มเลยข้างล่าง ตามพื้น ตามเลนตามอะไรมีแต่นก นกเต็มเลย ไม่ค่อยมีชาวประมงเห็นเรืออยู่สองสามลำ นู้นนกนางนวลข้างหน้า เต็ม กินกันว่อนเลยนก ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อ เดี๋ยวมีกำลังใจทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง Phen Channel หน่อยนะครับ มีแต่นกนะขาวๆไกลๆนู่นนะ บินไปแล้วบินแล้ว บินเต็มเลย ถ้าลืมเลย ใครจะมาก็มาดูได้นะครับช่วงนี้น้ำมันลง มาเดินดูได้ที่สะพานแดง เดี๋ยวซูมให้ดู ได้แค่นี้ซูมได้แค่นี้นะครับ ซูมได้แค่นี้แหละ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Phen Channel หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อไป นะ ซูมให้ดูได้แค่นี้ ซูมให้ได้แค่นี้นะครับ โน่นมีแต่นกนะขาวๆข้างบน นกเต็มเลย